ขวัญ อุษามณีตอบแล้วหลังโดนจับตาถ่ายรูปคู่เวียร์ ศุกลวัฒน์ หรือจะย้ายกลับมาซบช่องเจ็ด ได้ค่าเซ็นสัญญาช่องใหม่ สี่สิบ ล้านบาทจริงไหม เล่นเอาแฟนๆของนางเอกสาวขวัญ อุษามณี อดตื่นเต้นไม่ได้ หลังมีภาพของเจ้าตัวร่วมเฟรมกับคุณแม่ และพระเอกซุปตาร์แห่งวิกหมอชิตช่องเจ็ดอย่าง เวียร์ ศุกลวัฒน์ ซึ่งเป็นต้นสังกัดเก่าของสาวขวัญ จนหลายคนอดสงสัยไม่ได้ว่า หรือนี่จะเป็นสัญญาณบอกว่านางเอกคนสวยจะกลับไปซบช่องเก่าหรือเปล่า และเรื่องราวกับต้นสังกัดที่เพิ่งย้ายไปนั้นเคลียร์กันลงตัวหรือยัง หลังมีข่าวว่าจะไม่ต่อสัญญา เพราะทางช่องนั้นไม่สามารถทำตามสัญญาที่ให้ไว้ได้ ว่า สอง ปี ขวัญจะต้องมีละคร สาม เรื่อง แต่ที่ผ่านมา สอง ปี กลับมีละครแค่เรื่องเดียว และยังไม่ได้ออนแอร์ ทำให้ขวัญขาดรายได้ไปเยอะ เพราะละครที่อื่นติดต่อมา ก็ไม่สามารถรับได้ จนเจ้าตัวต้องยืมเงินคุณแม่กว่า สาม ล้านบาท เพื่อไปหมุนจ่ายในธุรกิจส่วนตัว ล่าสุดขวัญ อุษามณีก็ออกมาเปิดใจอีกครั้ง ผ่านทางนายอินเตอร์เทน และตกมันบันเทิงว่า วันที่เจอพี่เวียร์เป็นเรื่องบังเอิญ เพราะตอนแรกแค่นัดเจอกับเพื่อนๆ ที่เรียนคอร์สเกี่ยวกับหลักสูตรการบริหารงานตำรวจในยุคดิจิทัล แต่เพื่อนๆ กลับจัดงานเซอร์ไพรส์วันเกิดครบรอบ สามสิบสาม ปี ซึ่งในระหว่างที่ถ่ายรูปกับคุณแม่ที่ดาดฟ้าเรือ เพิ่งทราบว่ากองละครของพี่เวียร์ถ่ายทำอยู่ข้างล่างพอดี พี่เวียร์เขาก็ตะโกนเรียกเรา เลยลงไปถ่ายรูปด้วยกันเท่านั้น ส่วนถามว่าจะมีโอกาสได้กลับมาทำงานที่ช่องเจ็ดและพี่เวียร์ไหม สาวขวัญก็เผยว่าตัวเองกำลังจะหมดสัญญา ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ หลังจากหมดสัญญาก็จะเป็นนักแสดงอิสระ สามารถรับละครได้ทุกช่อง จะช่องไหนก็ได้ ยินดีมาก ส่วนกับทางช่องเดิมที่เพิ่งย้ายออกมา ก็ให้เล่นละครแค่หนึ่งเรื่อง ซึ่งไม่ครบตามสัญญาที่ตกลงกันไว้ จึงต้องมีเงินค่าชดเชย ด้านคุณแม่ของขวัญเผยว่า ต้นสังกัดเก่าน่าจะจ่ายเงินให้ครึ่งหนึ่งก่อนหมดสัญญา ถ้าจ่ายจริงก็จบกัน โดยไม่ต้องฟ้องร้องอะไรต่อ ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้ถือเป็นบทเรียนที่จะจำคำพูดของคนบางคนไว้ และสำหรับเรื่องข่าวลือว่า ขวัญได้รับเงินค่าเซ็นสัญญา สามสิบถึงสี่สิบ ล้านบาทนั้น ไม่เป็นความจริง เพราะขวัญอยู่มา สอง ปี ได้แค่ละครเรื่องเดียว เป็นเงิน สี่ ล้านบาทเท่านั้น